เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้
แม่คะหนูกินด้วยค่ะ
เอามาสูมาสูมากินน้ำกันไหมมาโอ้ตาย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 ย่อยจะตาซะเนาะเอาเอาระวังเผ็ดเด้ของขวัญ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินตำซั่วกุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะ คิดอยากบ่ได้กินโดนแล้ว สาวเส้นนำกัน ม่วนคำใหญ่ๆตาสวดคือเก่า แกมผักก้านจอง กุ้งอ่ะ เฮ็ดหลายตัวอยู่เด้พี่น้อง กดแล้วมันลืมบันทึกก็เลย สิกดใหม่ หวาน เส้นขนมจีนเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้ อยากกินกับทักแชทแอดไลน์ค่ะ บรรยากาศฝนตก ใผอยากสั่งครีมตำกะ สั่งได้เด้อค่ะ ทักแชทแอดไลน์คือเก่า อยากหน้าขาวใสมีโปรโมชั่นอยู่ มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อ ตั้งแต่มื้อคืนตี 3 เท่าเดี๋ยวนี้ คือจั่งหน้าฝนมันสิเซาแล้วยังบ่เซานะ ขนมจีนใส่เครื่องห่อ พอดีกินผู้เดียว กินไปหลายๆเติบแล้ว เพราะว่า ลืมกดบันทึก <laughs> ม่อนเด้อ ผักแพว เอ้ย ผักแพวกัน เอ้ย ผักพาย ผักพายหรือผักก้านจอง กับหมู พี่น้องถามว่า พี่ตั้มกิน น้องตั้มกินตำซุมื้อเลยบ่ แม่นอยู่จ้ะ กินซุมื้อเลย มื้อใดบ่ได้กินก็กินคือเก่า บ่มีว่ามื้อบ่กิน กินคือเก่าค่ะ ชีวิตติดโซเดียม <laughs> แป๊บเดียวก็ว่าสิ้นปีแล้วพี่น้องเนาะ สิ้นปีอีกประมาณเดือนใด 2 เดือนเนาะก็สิ้นปีละบ่ทันได้ได้หยังเป็นชิ้นเป็นอันก็สิ้นปีแล้วอีหลีเวลามันซุมื้อนี้มันเดินเร็วเนาะว่าบ่คะเวลาตอนนี้เดินเร็วมากอ่ะลูก
แม่จ๋าหนูกินด้วยได้ไหมจ๊ะ
มาค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
มาทางนี้
ไหน
มานี่มาเมื่อกี้ลวกกุ้งสุกให้กินละ
ตำส่วง
ตำซั่ว
ตำส่วง
อันนี้น้องลองริบบิ้นเด้อพี่น้องเด้อน้องสาวคนโตอ่ะหนู
ฟ้าฝนตกเต็มเลย
บ่แม่นค่ะบ่แม่น
แม่คะหนูกินด้วยค่ะ
เอามาสูมาสูมากินนำกันไหมมา
จะนั่งตรงไหน
บ่มีหม่องนั่งหรอกเนาะสูมาหลายคนงั้นไปพี่มาพี่มาอ่ะมาสวัสดี
สวัสดีจ้า
อ่ะทางนี้ของมันไม่อยู่กลางมันอยู่กลางเอา
สวัสดีจ้า
เอออ่ะพี่ไหนพี่เอาเก้าอี้มานั่งโอ้ตาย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 ย่อยจะตาซะเนาะเอาระวังเผ็ดเด้ของขวัญนั่งนั่งบางคนถามว่าน้องริบบิ้นไปไสไปหยังคือบ่เห็นนี่แหละเพิ่นปิดเทอมแล้วช่วงนี้ก็ปิดเทอมโอ้เดี๋ยวนั่งไหนอยู่ริบบิ้นเจ็บปากเต้าหรอบ่มึงยังเจ็บปากอยู่แต่อยากมานั่งบ่นำบ่
ยัง อยากมากินด้วย
อ่ะอยากมากินน่ะก็กินเลยกินเลยลูกอ่ะกะหล่ำหรือผักกาดนะที่หนูพูดถามแม่เมื่อกี้
กะหล่ำ
กะหล่ำเป็นหัวกลมๆแบบนี้จะเป็นสีขาว
หรอ
ฮะ
แบบนี้มันจะเป็นสีเขียว
ใช่
ถ้าเป็นกะหล่ำมันจะเป็นสีขาววงกลม
นี่แหละพี่น้องริบบิ้นถ้าสมมติว่าสองสามคนมันเข้าเฟรมกันบัดนี้มันสิวุ่นวายนะคะก็เลยต้องมาทีละคนแต่ถ้าเพิ่นมาเพิ่นก็สิบ่ค่อยกินแบบนี้แหละเพิ่นบ่ค่อยคือของขวัญของขวัญสิกินไปเบิดริบบิ้นก็กินอยู่แต่เลาหั้นแหน่บ่กินแหน่เลาก็เลือกกินอะนะเลาบ่ได้กินเบิดซุอย่างคืออันนั้น
ไม่หนูกินส้มตำแบบไม่มีพริกได้
คือริบบิ้น อืมค่ะ
ไม่มีพริก
อันแต่เราเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงแหน่จักหน่อยถ้าแบบบ่ถ่ายก็คือบ่ถ่ายซี้นะบ่บังคับถ้าสมมุติว่าแบบว่าถ่ายไหมดูวันนี้เจ็บปากค่ะว่าซั้นก็เจ็บปากก็เจ็บปากหั้นดอก
หืม
ช่วงนี้แบบว่าไปถอนแข้วแหน่เดี๋ยวก็กัดปากเจ้าของกัดพี่เจ้าของนะเว้าลาวได้บ่
บ่
เว้าได้อยู่บ่
บ่ได้
เว้าบ่ได้
บ่ให้แม่เว้า
อิหยังก่อ อิหยังก่อ
บ่ให้แม่เว้า
ฮะ
บ่ให้แม่เว้า
บ่ให้แม่เว้า บ่ให้แม่เว้า
ใช่
เว้าอีสานได้บ่
บ่ได้
เว้าเบิ่ง อ๋ออย่ายัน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 กล้องสิเหี่ย นั่นมันนั่นต่อ มันมามันนั่นแต่มาที่มันสั่นสั่นล่ะมันแล้วก็โอ้โจ้โจ้โจ้จังซี้ แบบนี้แหละ พอลูกสองคนมันก็แตกต่างกันพี่น้อง ความสามารถของแต่ละคนมันก็บ่คือกันดอก
แคป
บางคนถ่ายได้บางคนถ่ายบ่ได้จังซี้แหม แล้วอีกอย่างคือลูกเราอ่ะ มันไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนใช่ไหมถ้าเอามาลงปุ๊บ บางคนบ่ได้มักเด็กน้อยก็สิว่า เออเป็นตารำคาญหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าก็เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยมันก็มีแบบความน่ารักสดใสในแบบของแต่ละคนนำนะคะ อ่ะ เอาพี่น้องคะ
ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
ขอตัวลาไปก่อนเด้อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเด้อเนี่ยเพิ่นไปเล่มอยู่หลังกล่องค่ะเพิ่นก็กินแล้วล่ะกุ้งสุกลวกให้เพิ่นกินละจานหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวจะไปบ้านน้าจอยต่อ
โอเคไปแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย